ภิกษุฉัพพัคคีย์ผู้ระบายอารมณ์ในโรงฉัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ The Chetawan Story ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนได้ย้อนอดีตกลับไปสู่เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริง ในสมัยพุทธกาลค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาจากหมวดที่มีชื่อว่าหมวดธัมมัฏฐวรรคค่ะ เป็นเรื่องราวของการเตือนสติให้ตั้งอยู่ในธรรม และเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าภิกษุฉัพพัคคีย์ค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุฉัพพัคคีย์ได้ตรัสพระธรรมเทศนาที่ขึ้นต้นว่า ณเตนะปันทิโตโหติ เรื่องก็มีอยู่ว่า ภิกษุฉัพพัคคีย์ชอบทำโรงฉันภัตตาหารให้สกปรก ทั้งในวัดและในบ้านของคฤหัสถ์ วันหนึ่ง พวกภิกษุรูปอื่นจึงได้ถามสามเณรและภิกษุที่เพิ่งกลับมาจากฉันภัตตาหารในบ้านของคฤหัสถ์ว่า สถานที่ฉันภัตตาหารเป็นอย่างไรบ้าง ภิกษุหนุ่มและสามเณรก็ตอบว่า อย่าถามเลยครับ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ที่ไปด้วยกันได้กล่าวขึ้นว่า พวกเราแหละเป็นผู้ฉลาด พวกเราเป็นบัณฑิต แล้วข่มขู่ว่าจะโปรยหยากเยื่อที่ศีรษะของพระภิกษุรูปอื่น แล้วขับไล่ออกจากวัด แล้วทำพฤติกรรมอันไม่เหมาะสม โดยจับหลังพวกกระผม แล้วโปรยหยากเยื่อลงไป ทำโรงภัตตาหารให้สกปรก หลังจากนั้นภิกษุทั้งหลายไปสู่สำนักพระศาสดาแล้ว ก็ได้กราบทูลเรื่องราวเหล่านั้นให้พระศาสดาทรงทราบ พระพุทธองค์จึงตรัสแสดงธรรมว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียกคนที่พูดมาก เบียดเบียนผู้อื่นว่าเป็นบัณฑิต แต่เราเรียกคนที่มีความสงบ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ว่าคนนั้นเป็นบัณฑิต แล้วได้ตรัสพระคาถาเป็นภาษาบาลีว่า ณเตนะปัณฑิโตโหติ ยาวตาพหุภาสติ เขมีอเวรีอภโย ปัณฑิโตติ ปวุจจตีติ ซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิต เพราะเหตุเพียงพูดมาก ส่วนผู้มีความเกษมไม่มีเวร ไม่มีภัย เรากล่าวว่าเป็นบัณฑิต และต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายคำในพระคาถาเพิ่มเติมค่ะ คำว่ายาวตา เป็นต้น ก็หมายความถึงว่า บุคคลที่ไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิต ก็เพราะเหตุที่พูดมากในท่ามกลางสงฆ์เป็นต้นค่ะ ส่วนบุคคลใดเป็นคนมีความเกษม ชื่อว่าไม่มีเวร เพราะเวรห้าไม่มี ผู้ไม่มีภัย คือภัยย่อมไม่มีแก่มหาชน เพราะอาศัยบุคคลนั้น ผู้นั้นค่ะจึงชื่อว่าเป็นบัณฑิตดังนี้แล และในการจบพระธรรมเทศนาค่ะ ชนเป็นอันมากก็ได้บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นค่ะ เรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คุณผู้ฟังคะ จากเรื่องนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้ข้อคิดว่า บัณฑิตที่แท้จริงค่ะ ไม่ได้ดูจากคำพูด แต่ดูที่การกระทำค่ะ และเรานะคะก็ไม่ควรถือตัวว่าเป็นคนฉลาดหรือว่าเป็นบัณฑิต แล้วไปดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นค่ะ เพราะการเป็นบัณฑิตที่แท้จริงนะคะ ก็ต้องประกอบด้วยความสงบเสงี่ยม ความไม่มีเวร ความไม่มีภัย และก็การไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมรายการ The Chetawan Story ค่ะ หากชอบเรื่องนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ